ตอนนี้เราใช้ไฟ 13.9 โวลต์ในการชาร์จนะคะ ไฟจะปรับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ชาร์จด้วยอัตรา 9.3 แอมป์ต่อชั่วโมงนะคะ วันนี้ทางเพจมีสินค้าใหม่มานำเสนอนะคะ คือเครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้นะคะมีระบบฟื้นฟูในตัวนะคะ เป็นระบบ pulse repair นะคะ และรุ่นนี้สามารถใช้ได้ทั้งแบต 12 โวลต์นะคะ แล้วก็ 24 โวลต์นะคะ เรามาดูโหมดการทำงานมีให้เลือกทั้งหมด 2 โหมดนะคะ ระบบแรกนะคะจะเป็นระบบ Intelligent นะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้า ระบบจะวิเคราะห์อัตโนมัตินะคะ ระบบที่ 2 นะคะ กดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบ manual นะคะสำหรับแบตที่จ่ายด้วยระบบอัตโนมัติแล้วไฟไม่เข้านะคะ โดยจะจ่ายด้วยโวลต์ 16.9 โวลต์นะคะ และจะจ่ายด้วยคลื่นความถี่สูงนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ สามารถชาร์จแบตลิเธียมไอออนได้นะคะ กดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปโดยเลือก Common ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้กันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ดำคีบดำนะคะ แดงคีบแดงนะคะ โอเคแล้วเรามาดูแบตนะคะ แบตลูกนี้เหลือ 12.4 โวลต์นะคะ ถ้าแบตต่ำกว่า 10 โวลต์นะคะ เครื่องจะเข้าสู่โหมดฟื้นฟูโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเกิน 10 โวลต์ขึ้นไปนะคะ เครื่องนี้จะทำงานปกตินะคะ เริ่มต้นชาร์จแบตลูกนี้นะคะ เราปรับโหมดมาที่ Intelligent ตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็โหมดนี้เราก็เลือก Common นะคะ ก็เสียบปลั๊กเลยค่ะ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เวลาชาร์จนะคะ LED ตรงนี้จะกระพริบตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟ 13.9 โวลต์ในการชาร์จนะคะ ไฟจะปรับอัตโนมัตินะคะแล้วก็ชาร์จด้วยอัตรา 9.3 แอมป์ต่อชั่วโมงนะคะ รุ่นนี้สามารถสลับขั้วได้นะคะ ป้องกันไฟลัดวงจรได้นะคะ ถ้าแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้ว LED จะดับโดยอัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้สามารถสลับขั้วได้นะคะ ป้องกันไฟลัดวงจรได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ